สว่านไขควงไร้สายแบบถอดหัวได้จากแบรนด์ MASARU ครับผมชั่วโมงนี้ต้องยกให้เขาเลยครับผมพวกพี่ๆช่างท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่ครับผมดูสิครับรูปทรงสวยงามครับผม และเขามีให้ถึง 3 ระบบนะครับนี่ครับผมแบบกระแทกครับผมแบบเจาะครับผมแล้วก็แบบไขควงครับผม แล้วก็มีสามารถ เพิ่มระดับความแรงได้ถึง 20 ระดับเลยผมเจ้าตัวนี้ครับผม ความแรงของเขาคือ 85 นิวตันเมตรเลยผมตัวนี้แรงๆสะใจเลยครับผมนี่ครับผม นี่ครับผมไม่ว่าจะเป็นเจาะกระแทกหรือว่าแบบไขควงผมแนะนำเลยครับผมตัวนี้ เวลาเจาะในที่มืดก็มีนี่ครับผมแสงไฟนี่ครับผม LED เพิ่มความส่องสว่างด้วยครับผมนี่แล้วก็ระบบไฟสามารถกดดูที่ด้านใต้ด้านหลังนี้ได้นะครับผมนี่ กดแล้วจะมีแสงไฟขึ้นมานะครับผม ตรงนี้ครับผม และตัวแบตเขา 20 วัตต์ครับผม 2 แอมป์ครับผม ใช้ได้ยาวๆเลยครับผมนี่ แล้วเขามีอีกก้อนหนึ่งครับผม สามารถสลับใส่สลับชาร์จได้เลยครับผมเพราะว่าเขามีนี่ครับผมตัวชาร์จแถมมาให้ด้วยนะครับผมราคาพันต้นๆนะผมไม่เกิน1,200ครับผมถ้าใครกำลังมองหาอยู่แนะนำเลยครับผมนี่ผมเพราะว่าเขามีอันนี้ให้ไปด้วยครับผมประแจครับผม แล้วก็ เป็นบล็อกใส่หลังคาแล้วก็ดอกสว่านนะครับผมแนะนำเลยครับผมสว่านไร้สายแบบถอดหัวได้จากแบรนด์ MASARU ครับผม